พาแวะมาดูอีกครั้งค่ะ เขาก็โต โตที่ตัดได้แล้วล่ะค่ะ จริงแล้วถ้าหากบ้านอยู่แถวนี้นะคะ อีกสักประมาณ 3 วันมาตัดนะพอดี โตนี่ นี่กลีบไม่โตขึ้นเท่าไหร่ นี่กอนี้ วันนั้นตัดกอนี้ไปค่ะ นึกว่ากอนี้เขาจะโตลามจากตอนนั้นมาตอนนี้เขาไม่ลาม นะคะ ส่วนสามสาว สามสาวเท่ากำปั้น เขาโตขึ้น เขาโตขึ้นเยอะเลย นี่ นู่นนะคะอีกกอนั้นน่ะ อุ้ย เลยไม่ได้ตัดกอใหญ่เลย เสียดายกอใหญ่ ที่เพื่อนตัดไปก่อนนะอุตส่าห์บอกว่าอย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัด นี่ งัดเลย นี่ค่ะ กลีบใหญ่แล้วนะคะ ข้างล่างยังสะอาดอยู่ขาว แม่ไก่เทา กลีบใหญ่ ทางนี้ กอนี้นะคะ ดูทรงเขาสิ ทรงสวย ไม่กล้าที่จะทิ้งเอาไว้อีกสัก2 วันนะ กลัวตัวหนอน มันเป็นหนอนแมลงวันค่ะ นั่นเห็นไหมคะ จุดเหลืองๆน่ะที่ก้านน่ะคือหนอน แต่ที่ดอกยังไม่มีหนอนนะคะ ถ้าไม่ตัดวันนี้หนอนมันจะชัยไปเยอะเลย สวย นี่ค่ะ นี่ยังไม่มีหนอนมาชัยที่ขา ที่แกนเลยค่ะ สะอาดมาก นี่เขาก็จะโตอีกนะคะ กลีบนี่ คราวนี้ต้นนี้ นึกว่าจะโตกว่านี้นะเนี่ย ไม่โตเท่าไหร่ค่ะ โอ้ย มัน นี่ค่ะ นี่ โห เกลี้ยงเลย ไม่เหลือแกนเลยค่ะ มันติดดินเกิน เล็งยาก เชื่อไหมคะ กอที่ว่าจะมาตัดที่บอกเพื่อนว่าอย่าเพิ่งตัด ที่ตัดไปหัดโตกว่านี้เท่าหนึ่ง แล้วสวยสูงด้วย โอ้ หาโคนเห็ดไม่เจอ หอมหอมค่ะ หาไม่เจอ งัดเลย หาโคนไม่เจอ หอมมาก นั่น ที่แท้โคนอยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ อันนี้จะยังไม่ตัดนะคะ ให้เขาโต นี่ก็ทิ้งไว้นี่แหละค่ะ ยังไม่ตัด กอนี้ นี่ โอ้โห สะอาด นั่นยังไม่มีหนอน เห็นไหมคะ ไม่มีจุดเหลืองๆเลย หนอนยังไม่มาไช สดๆแบบเนี้ยอร่อยมากค่ะ อร่อยมากๆแล้วหอมหอมเนี่ยหอมจังเลย วางไว้ตรงนี้ คราวนี้ไป 13 สาว ลังเลค่ะ เมื่อกี้คนมา ต้องหลบคนค่ะ โห ยังไม่โดนตอเลยนะเนี่ย มันหา โอ้ย สวยไหม สวยค่ะ สวยไหมคะ สวยจังเลย นี่ โห นั่นค่ะ สวยมาก เขาอยู่สามสาวนะคะ หนึ่ง สอง สาม พอเขาโตแล้วก็ พอโตแล้วติดกันเป็นดอกเดียว นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ที่ตัดเมื่อกี้นะคะ ให้ดู ดอกนี้ สวยมาก หอมด้วยค่ะ สดสวยมากค่ะ เขาจะเกิดอยู่ด้วยกันกับดอกนี้ จะติดกันสามกอ อย่างนี้นะคะ สวยจังเลย จริงแล้วเห็ดเหล่านี้ยังไม่ตัดวันนี้ก็ได้นะคะ อีกสัก 2-3 วันมาตัดก็ได้ แต่ว่ามันเป็นการเสี่ยงเกินที่หนอน เหมือนหนอนแมลงวันค่ะ จะมาไชนะคะ แล้วก็นี่ นี่ แล้วดอกนี้ ดอกว่า เห็นว่า สวยจังเลยอ่ะ จะเก็บให้ดูนะคะ สองกอตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกกอหนึ่ง อยู่ตรงนี้อีกกอหนึ่งค่ะ โอ้โห แม่ไก่เทา แม่ไก่เทา ตัดแล้วนะคะ ต้องงัด งัดค่ะ สงสารจังเลย เอาขาเขาไว้ตรงนี้ค่ะ ต้องงัด นี่ค่ะ สวยมาก นี่กอหนึ่ง วางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็อีกกอหนึ่ง นี่ก็งัด ขาวางไว้ตรงนี้ นี่อีกค่ะ อึบ อันนั้นไม่เป็นไร เชื้อยังติดอยู่ค่ะ นี่ โอ้ คราวนี้ กอนี้นะคะ นี่ก็งัด นี่ค่ะ ดอกอ่อนๆ ส่วนดอกนั้นนี่ยังมีอีกนะคะ งัดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเชื้อจากตอนนั้นยังมีอยู่ ดูสิ เยอะไหมอะ ถุงไม่พอใส่ อายมากเลยค่ะ เห็ดดอกส้ม เป็นเห็ดที่ชอบมาก เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ อยากไปขอถ่ายรูปค่ะ สวยมากเลย นู่นนะคะ มีทั้งกอเล็กๆ แล้วก็กอใหญ่ แต่เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ ดอกส้ม ยังเล็กอยู่ อีก 4 วันจะดอกเบ้อเริ่มเลยค่ะ โอ้ย ดูกอเนี้ย ดูกอนั้น โอ้โห อยากเห็นตอนเขาโตจังเลยค่ะ
ขึ้นมาเลย
เป็น jack-o'-lantern เป็นเห็ดดอกส้ม <laughs>
Sorry.
ทั้งหลินจือ หลินจือที่ไปถอนมานะคะ สวยจังเลยอ่ะ นั่นเห็นไหม ข้างตอนที่ถอนมาตอนแรกนั้น ใต้ดอกเขาจะสีขาวไม่มีสีน้ำตาลนะ ตอนนี้เป็นด่างๆนะ สวยจังเลย สวยมาก นี่หลินจือ ส่วนนี้ก็เป็น Hen of the Wood นี่แหละค่ะ เอามาวาง ไม่ได้นับว่ามีทั้งหมดกี่ดอกนะคะ อากาศเย็นลง ต้องใส่เสื้อตัวหนาๆ อากาศเย็น เนี่ยดอกเนี้ยสวยจัง นี่ ส่วนดอกนี้เป็นดอกที่เพื่อนรุ่นพี่ไปตัดมาเมื่อวานค่ะ เสียใจมากนะเนี่ย ที่เขาไปตัดมาก่อน อุตส่าห์จะรอมาตัดค่ะ เขาตัดก่อน หอม นี่เนี่ยเขาตัดมาดอกนี้ด้วยค่ะ ดอกนั้นไม่เป็นไร แต่ว่าดอกนี้สิ อุตส่าห์บอกอย่าไปตัด เสียดายมาก หนักหนักค่ะ น่าคิดว่าประมาณ 5 พาว กี่กิโล ประมาณ 2 กิโลกว่าค่ะ เนี่ย อาจจะหนัก 3 กิโลด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ นี่ ดอกนี้กลีบยังเล็กอยู่ ยังอ่อนอยู่ เก็บมาได้ 2 ชั่วโมงค่ะ ความงามเริ่มลดลงละ นี่ก็เหมือนกันเนี่ย ที่ตอนนั้นน่ะ ที่งัดนะคะ งัดมาสี่ดอก สอง สาม ดอกที่สี่น่าจะเป็นสองอันเนี้ยค่ะ ส่วนนี้ก็ที่งัดมาจากที่เป็นเหมือนเรียงกันอยู่สามดอกค่ะ ก็คือพวกเนี้ยที่เป็นแม่ไก่เทาอยู่นี่นะคะ สวย สวยจังเลย เอาซ้อนกันนะ ข้างล่างก็มี โอ้ อากาศเย็น อากาศเย็น นี่ยังมีดอกเล็กอยู่ข้างล่างค่ะ อากาศเย็นจังเลย ยิ่งดื่มน้ำเย็นลงไป ไม่ใช่น้ำเย็น น้ำธรรมดาค่ะ น้ำขวดธรรมดาเนี่ย น้ำเปล่าเนี่ยยังเย็นเลย นี่เป็นแม่ไก่ แม่ไก่เทา นี่เทาจริงๆ เลยเนี่ยค่ะ สวย สวยมาก กินข้าวเสร็จ พวกเราก็จะไปหาอีกค่ะ ว่าจะเจออีกกี่ดอก